สวัสดีครับ ก็ไม่ได้ทำแนวนี้นานนะครับ <laughs> นานๆทีจะได้ใช้ GoPro ก็เลยเอาออกมา เพราะว่าเห็นพักหลังๆเขากล้องเขาเริ่มเสียไม่ใช้นานก็เลยเออวันนี้เราลองเอากล้องมาใช้หน่อย อ่าวันนี้เราก็จะไปดูรถยนต์นะครับ ที่ เราส่งไปทำสีนะครับ พอดีว่าเขาให้เข้าไปดูสีจริงนะครับ ว่าเป็นยังไงโอเคไหมครับ ผมก็เลยเข้ามาดู ด้วยตาดีกว่าครับ ตอนแรกก็ คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าด้วยกล้องโทรศัพท์เนาะ ที่เราเข้าใจกันบางทีมันปรับสีบ้างเพี้ยนบ้างอะไรเงี้ยครับเลยก็เลยถูกของเขาแหละให้เข้ามาดูดีกว่า ครับ ก็เดี๋ยวเราไป เข้าไปดูกัน โหช่วงเวลานี้รถค่อนข้างติดเลยฮะ อู่ก็อยู่ไกลประมาณนึงครับ เพราะว่าตอนแรกผมอยู่แถวอู่นั่นแหละ แล้วก็ย้ายมา เข้ามาแถวเซฟวันนะครับ เพราะว่าหาของกินง่ายนะครับ <laughs> แถวเซฟวันโคราชนี่ออกมาไงก็มีของกินนะครับ ก็เลยย้ายมาแถวนี้ดีกว่า น่าจะสะดวกกว่า รถก็ค่อนข้างเละเลยทีเดียวนะครับ เพราะเมื่อวานเราออกมาปุ๊บแล้วฝนตกลุยแบบเละเลย ครับ ก็อันนี้ก็เป็นกล้องหลังนะครับ เวลามองแทงกระจกก็สะดวกสบายใช้ได้เลยนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่ติดหรอกเป็นของสิ้นเปลือง <laughs> เพราะกระจกเขาก็ให้มาอยู่แล้ว แต่พออันนี้ผมเปลี่ยนเปลี่ยนโทนสีเปลี่ยนชิวอะไรเงี้ยก็เลยว่าเออ ใส่แบบนี้ดีกว่า ไปครับ อืมถึงแล้วถึงแล้ว เนี่ยลึกลับไหมอู่ผม <laughs> อยู่โคตรลึกลับ นี่ ครับ ถึงแล้ว ชึบชึบชึบนี่คันแดงๆแวบๆ รู้เลยว่ามาไกล <laughs> พัดลมทำงานเลย
<laughs> วานเป็นไงพี่เปียกไหม
เมื่อวานเละเลยครับ ออกไปได้แป๊บเดียวล่ำเลย
นั่นเลย ผมก็ไปรับเด็กน้อยพาลูกเปียกฝนอีกโอ้